สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอาหลอดสวยๆนะคะ มาทำดอกไม้กันค่ะ ก่อนอื่นรีดนะคะ แล้วก็ใช้ลวดเสียบเข้าไปในกลาง ดันขึ้นไปค่ะ แล้วก็ซอยนะคะ ให้มันเล็กๆ ซอยตลอดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หาไม้เสียบลูกชิ้นมา พัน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  เสร็จแล้วใช้หลอดสีเขียวมาทำใบกันค่ะ รีดก่อนนะ แล้วก็ผ่าทำใบ เล็มไปนิดนึงเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็รูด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 ค่ะ เสร็จแล้วเสียบเลยค่ะ จัดแจกันกัน นี่ค่ะ